งูกินหางศักดิ์สิทธิ์ไหมครับทำไมพระเอามาให้กราบไหว้ก็ปัญญาอ่อนไงสัตว์ยีรานมันจะมาศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงขนาดเทพเทวายังไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยนับภาษาอะไรกับสัตว์ยีรานพวกมึงเนี่ยมันโดนหลอกไอ้ง,งูกินหางอะไรเนี่ยเผลอเจอถ้าสังคมประเทศไทยเราไม่มีความเชื่อแบบนี้สังคมเราจะฉลาดขึ้นจะเจริญข,ขึ้นกว่านี้เยอะไม่ใช่ไปนั่งแต่ขอหวยเพราะวันๆไม่มีทำหาอะไรมานน่าจะนั่งลุ้นหวย มันเลยไปนั่งกาบสัตว์เยราฉานไปนั่งกาบงูแดกหางตัวเองงูโง่มึงว่างูที่ไหนงูดีๆที่ไหนงูมีปัญญางูฉลาดที่ไหนจะแดกหางตัวเองกูถามหน่อยฮะมึงแดกขาตัวเองได้เหรอกูถามแค่นี้ยมึงแดกแขนตัวเองได้เหรอกูถามแค่นี้แล้วงูแดกหางมึงไปไหวมันนี่นะงูยังโง่ขนาดนั้นน่ะแดกตัวเองได้มึงคิดดูแล้วกันแล้วมึงจะไปสรรหาอะไรมามันยังเอาตัวเองรอดจากหาก,การการแดกตัวเองไม่ได้เลย แล้วมึงจะคิดว่ามันจะให้โชคลาบวาสนามึงยังไงต่อกูหน่อยแดกตัวเองยังแดกได้ยังโง่แดกตัวเองได้มึงคิดดูแล้วกันความปัญญาอ่อนของคนในประเทศอไปนั่งกราบงูมึงจะไปหาเงินจากงูแล้วมึงบอกว่าเป็นงูกินหางเป็นงานกินงูตัวเองอะไรนะกินไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นใช่ไนงะตายเลยนะ่ะแดกไม่มีวันหมดไม่วันสิ้นตายหาไปแล้วน่ะแล้วมึงก็ไปนั่งกราบนั่งไหว้มันอยู่ได้เนี่ยนะประสาท แล้วเนี่ยมึงดูจะมาให้กูด่าได้ยังไงเนี่ยแล้วมึงก็อ้างอะแต่ว่าความเชื่อความเชื่อก็ความเชื่อมันปัญญาอ่อนมึงจะไม่ให้กูด่าได้ยังไงมึงจะได้เลิกโง่ฉลาดสักทีงูกินหาอะไรเนี่ยประเทศปัญญาอ่อนเนี่ยกูถามว่าถ้ากูไม่สอนแบบนี้ยพวกมึงจะว่าย,ยัางไงอะมึงก็จะนั่งโง่งมง,งายไรสาระปัญญาอ่อนไปนั่งไหวไปนั่งกราบงูแดกหางตัวเองเนี่ยนะมึงว่าฉลาดหรืองโง่นะ่ะแดกตัวเองจนตายอะนะ และอีกคนที่ไปนั่งกาบไปนั่งไหวกันก็เชื่อไปได้เชื่อกันไปได้ยังไงนี่มึงนับถืออะไรกันเนี่ยมึงยังมีสติปัญญายานกันอยู่หรือเปล่าบ่วงหน้านารบาดบ้านบอคอแตกอะไรบ่วงอะไรล่ะบ่วงรัดคอดนี่โดนงูหลอกแดก็นนะสัตว์เดรลจฉามมันก็แค่สัตว์เรลจฉามมันจะมาทำให้มึงรวยได้ยังไงตัวมันเองยังตายยังไม่รอดจากความตายเลย ตัวมนเองยังไม่รอดจากการแดกตัวเองให้ตายไปได้มึงจะไปหวังว่ามันจะมาสามารถพึ่งพิงอะไรมึงได้มันมึงจะไปสามารถพึ่งพิงอะไรมันได้กับไอีกแกงงูงูแดกตัวเองโอ๊ยตายมึงถึงขั้นแดกงูตัวงูแดกตัวเองได้กูจะพูดยังไงแล้วห่วงหน้าขบบาดสมอง งูหิวแล้วมึงไปกราบงานคืออะไรมึงโง่งูหิวแต่มึงโง่อย่างนั้นเหรอเนี่ยแล้วช่วยกรุณาตัดไปด้วยนะตัดไปด่ากูด้วยเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยควรด่ากูมะเนี่ยตัดไปหน่อยอีกคนที่ตัดเก่ากูไปประจานจะได้จะได้รู้เนี่ยความเชื่องโงโ่ๆแบบเนี่ยมึงว่าไม่ให้กูด่าแล้วกูถามแค่เนี่ยมึงจะนั่งปกป้องอกันอาไหมมันเป็นความเชื่อเขามึงไปดูถูกประเพณีเขาทำตามๆกันมา ประเพณีนี้ก็ทํากันมาเขาไหว้งูกินหางมันเป็นความเชื่อมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันทําให้เป็นเงินแบบแบบกินกินแบบกินไม่มีวันหมดวันสิ้นมันกินตัวเองเขาไหว้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรโบราณเขาไหว้กันมามึงจะมาล้มล้างประเพณีการกินงูการบูชางูกินหางไม่ได้เอาตัดไปด่ากูสิกูจะดูสิใครจะโง่ก่าการเอาวอาทำไมทีนี้ไม่ตัดล่ะมึงทำตามๆกันมาไม่ใช่เหรอประเพณีที่มึงสืบสานกันมาน่ะ นั่งก้มกาบสัตว์เยราฉาที่แดกตัวเองอะนะกูลองดูสิระหว่างมึงกับกูรักษาประเพณีใครจะล้ามึงบอกว่าไม่ใช่ประเพณีได้ยังไงอะก็กูเห็นมึงไปแห่แหนไปกราบกันอนะกูเห็นเอาแผ่นทอไปติดงูไวนะ้น่ะดูสิมึงจะรักษากันต่อไปไหมกูจะรอดูทําไมทีนี้ไม่ตัดไปละ่ะตัดไปสิปกป้องหน่อยประเพณีเนี่ยที่มันมึงทำตามๆกันมาไปนั่งกาบนั่งไหว้งูกันเนี่ยงูแดกตัวเองเนี่ย อาทาให้กูดูหน่อยปกป้องหน่อยสิความเชื่อเนี้ทำไมไม่ปกป้องกันล่ะแหม่มึงเลือกที่รักมักที่ชังนี่ประเพณีไหนใหญ่ระดับประเทศมึงไม่ว่าอ่าแต่ประเ,ระเพณีไหนแบบดูโง่หน่อยกูไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวทัวลงมันดูโง่เกินไปที่ประเพณีการกราบไหว้งูสัตว์ยรชาล้มตายด้วยการเป็นบ่วงหน้าขบากูเห็นทีวีไปทําข่าวกันกูไม่เห็นมึงจะปกป้องความเชื่อนี้เลย แต่พอเวลาความเชื่อใหญ่ๆตัวโตระดับประเทศยโอ้ยปกป้องก็จะเป็นจะตายด่ากูจะเป็นจะตายทีนี้ไม่เอาละนี่ไงมึงเอาสิไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเดี๋ยงูไปฉกหำมึงนะมาฉกหำกูสิมาแม่ปาาเก่งกันักกูเห็นด่ากูกันํำไปหมดทีนี้ทำไมมึงไม่รักษาเวล่ะไอความเชื่อโง่เนี่ย ไหว้ปวกอย่างเงี้ยไม่รักษาเวลาประเพณีเหมือนกันนะมันเป็นประเพณีหมู่บ้านไงมึงจะไม่เรียกว่าเพาเพณียังไงคนแหหนไปกราบไหว้ปวกกันอะ,นะมันจะแดกบ้านมึงทั้งหมดละหมดหลังกันอะไปไหว้กันสิไปกราบกันสินะกาบไปเอาขอไปบูชามันแล้วปล่อยให้มึงอะแดกบ้าปล่อยให้มันแดกบ้านมึงไปทั้งหลังกันอะแดกให้หมดไม่ต้องให้เหลือนอนอยู่กับดินแดกอยู่กับทรายานะมังไม่รักษาละทีนี้รักษาสีวิธีกันไหว้บูชาปวกกันอะ รักษาเขาไปสิความเชื่อพวกมึงเนี่ยทำไมไม่ทำกันล่ะเอาทำสิทีนที้ทีนี้เราไม่ทำกันนะแมทีเวลาได้ด,ด่ากูจะแต่ความเชื่อเพอเจอร์แบบนี้ไม่เห็นรักษากันมึงไปดูถูกความเชื่อคนที่เขาไหว้ป่วงไม่ได้นะเดี๋ยวมึงจะบอกอ้าวก็ปวกเป็นศาสนาอานะั้นมันเพอเจอร์รักษากไปสิถ้ามึงเพอเจอร์มึงก็บอกว่าคนที่ไหว้ป่วงเพอร์เจอนะ อามึงจะว่าเพอเจอก็ต้องเพอเจอร์ให้หมดอ่ะจริงไหมล่ะก็มันไวหวเหมือนกันอ่ะสุดท้ายไหวเหมือนกันไหมล่ะก็ไหวเหมือนกันโคตรปัญญาอ่อนเลยแล้วมาหาว่ากูดูถูกความเชื่อคนอื่นถ้ากูไม่สอนมึงจะตื่นกับขนาดนี้หรอถ้ากูไม่สอนมึงจะรู้กับแบบนี้เหรอถ้ากูไม่สอนมึงจะเข้าใจเหรอกูถามแค่นี้ยถ้าไม่มีคนอย่างกูออกมาพูดอ่ะ จะมีคนเข้าใจหรือว่ามันไม่เป็นเหตุเป็นผลมันเป็นเรื่องเพอเจอ,อร์ไรสาระปัญญาอ่อนมันไม่ได้มีเหตุไม่มีผลไม่ได้กรอบไม่ได้ประโยชน์เลยมีแต่ความเชื่อล้วนมีแต่ความปัญญาอ่อนไม่รู้มีแต่ความโง่ล้วนๆ้ในความเชื่อพวกนี้มึงจะปกป้องความเชื่อมึงปกป้องให้หมดสิไม่ใช่มึงเลือกที่รับมาที่ชงังปกป้องบางอย่างไม่เอาไม่ไม่ปกป้องบางอย่าง แหมรู้จักเลือกซะด้วยนะ ขึ้นเครื่องบินแล้วเขาให้เอากระเป๋าลงไว้ใต้ที่นั่งแต่ในกระเป๋าเรามีพระถ้าเอาลงใต้ที่นั่งจะผิดไหมครับไม่ผิดเนี่ยปัญหาพวกมึงเนี่ยมาสร้างเหตุของความหวาดกลัวเนี่ยปัญหาพวกมึงเพราะมึงมีความเชื่อขิดพิดว่าพระเครื่องเหล่านี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์มึงเลยไม่กล้าไปวางที่ต่ำแต่เขาบังคับให้มึงวางมึงจะทำยังไงล่ะก็เนี่ยเมื่อมันเป็นกฎระเบียบของเครื่องบินนะ่ะวิธีการคืออะไรมึงไม่ต้องไปว่ามึงไม่ต้องไปสนใจ มึงระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระเจ้าไม่ใช่ไปเกี่ยวข้องกับพระเครื่องจะวางต่ำขนาดไหนก็ไม่เป็นไรถ้ามึงระลึกนึกถึงพุทธเจ้าแล้วมึงไม่ได้มีเจตนาในการปรามายว่าร้ายต่อพระสัมมาสามัมพุทธเจ้าไม่ผิดไม่ต้องไปกังวลวางไปเลยเนี่ยปัญหาพวกมึงเนี่ยไปพกไอ้พวกเนี้ติดตัวไว้จนเกิดความกังวลลอดลายตากผ้าก็ไม่ได้พกเข้าห้องส่วมก็ไม่ได้วางกับพื้นก็ไม่ได้ปัญหาเยอะ เนี่ยสร้างแต่ความกังวลสร้างแต่ความวุ่นวายสร้างแต่ความลําบากเพราะความเชื่อของมึงเนี่ยแล้วสุดท้ายมึงก็เอาความเชื่อมาถามกูพอเวลากูแนะนํามึงก็ด่าก,กูหาว่ากูเนี่ยสอนรุนแรงหาว่ากูเนี่ยดูถูกความเชื่อเขาก็กูพูดตามความเป็นจริงมันสร้างภาระปัญหาให้มึงอะ่ะเนี่ยมึงต้องมาด้านกังวลวางจะเป็นอะไรไหมไม่กล้าวางวางวาอะไหมแล้วจะทํำยังไงอะ่ะใช่หรือเปล่าสุดท้ายมึงก็ต้องวางอยู่ดี สอหรือมาด่าคนมาด่าจ้านี่มึงยังคิดว่าทุกวันนี้กูมานั่งสอนอีกเหรอกูมานั่งดา่าด่าได้ก็ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ใสหัวออกไปจ้า